ก็อยู่ที่ฝั่งเขมรแล้วนะครับผม ก็ผ่านเมื่อกี้ผ่าน health check ขึ้นมานิดนึงครับผม นะครับบรรยากาศก็ ตรงนี้โรงแรมใหญ่เลยนะครับ <coughs> ฝั่งนี้ก็ยังมีร้านขายของอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็น คาสิโนครับ นี่ครับนี่ก็เป็นคาสิโนนะครับผม นี่ครับ Golden Crown Casino ครับ คนเข้าใจว่าตรงนี้ก็ยังเป็น แหล่ง ที่คนไทยชอบมาแวะเวียนนะครับผมนั่นก็คือคาสิโนครับ ตรงนี้มีเว็บแทงบอลคุณภาพด้วยนะครับผม นี่คือ Holiday ครับ บรรยากาศของ ฝั่ง ปอยเปตครับผม นี่ครับก็จะมีรถคิวอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็มีร้านแลกเงินนะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับคนนำหน้าผมนี่ก็ นั่นแหละครับมันพินครับกำลังเจรจาต่อรองกับ คนท้องถิ่นนะครับ ก็พอเราเดินเข้ามาเขาก็จะเข้ามา ลุมล้อมนะครับลุมล้อมเสนอนู่นนี่นั่นแท็กซี่ไหมไปโรงแรมส่งไหนพักที่ไหนอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นธรรมดาของ เมืองท่องเที่ยวนะครับผมที่ มีนักท่องเที่ยวไป เยี่ยมเยือนนะครับ คนท้องถิ่นเขาก็พยายามหารายได้ของเขาครับ เดินประกบกันมาอย่างไรครับ นี่ครับบรรยากาศของฝั่ง ประเทศกัมพูชาครับเขมรครับผม
รถคนนี้ก็สวยอยู่แล้ว
อุ้ย
ครับ
นี่ไปถึงที่ไหนครับ
เรื่อง
ยังไม่รู้
ไม่พี่និយាយច្រើនគាត់គាត់ចូលចិត្តហ្មងនិយាយ
เหมือนมุสลิมมาพี่
ตอนนี้มันพินของผมกำลังโดนลุมด้วยแท็กซี่ service อยู่นะครับผม แล้วกำลังโดนลุมล้อมอยู่แล้วหาอะไรกินกันก่อนครับ นี่ก็เป็นสถานี ป้ายบอก